เสียงเงียบ ที่อยู่ในหลักในธรรมเนี่ย น่าจะช่วย ชี้ทางออกที่สาม ให้แก่สังคมที่ ดูเหมือนจะทะเลาะกันแทบทุกเรื่อง
ท่านอาจารย์จะประกาศเรื่องการ เอาธรรมมาใช้ นะครับท่านอาจารย์ครับเอาธรรมมาใช้ในการทำหน้าที่ อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับสังคมเพราะว่าอาจารย์เห็นได้ชัดว่าวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองมัน เลวร้ายอีกแล้วกาลียุคอีกแล้วนะครับ คนทำความดีด้วยความเป็นจิตอาสาหรือทำอะไรออกมาที่สังคมเห็น กับจะถูก อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์เห็นก็มาเรียกว่ามาดิสเครดิตมาทำให้เสียหายมาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์อยากจะบอกหรือให้กำลังใจหรือว่ามีวิธีแนะนำอย่างไรกับสังคมในขณะนี้ในประเด็นนี้บ้างครับท่านอาจารย์ครับ
คำถามนี้ก็ยากหน่อยเพราะว่า มันค่อนข้างจะออกนอกตำรากฎหมาย ผมผมเรียนเรียนมา เน้นมาทางด้านกฎหมายเพราะฉะนั้นพอออกนอกเส้นทางกฎหมายก็ยากหน่อยแต่ว่า ผมเคยคิดเรื่องนี้ปัญหานี้ไว้ถูกผิดก็กลับ ขอท่านพิจารณานะครับ คือผมมองว่า สังคมใดๆก็ตามไม่ว่าเล็กกลางใหญ่ จะให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันหมด เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย มันเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ แม้ในสมัยพุทธกาล พระบรมศาสดา เสด็จมีชีวิตจริงๆอยู่ เผยแผ่ พระธรรมอันประเสริฐอยู่ ก็ยังมีครูทั้งหก ใช่ไหมครับที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ สอนในทางมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็ยังมีคนไปเคารพนับถือกราบไหว้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนผิดๆอย่างนั้น อันนี้เป็น ปกติของ ของจะเรียกว่าปุถุชนคนหนาคนไม่ได้รู้ ใน ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง สังคมทุกสังคมก็จะมีไม่ว่าเอาเรื่องประเด็นใดขึ้นมา ก็จะมีความเห็นแตกแยกกันอย่างน้อยที่สุดก็สองความเห็น แทบทุกเรื่องแทบทุกเรื่องถ้าตาม ข่าวข่าวในสังคม ผม อยากจะเสนอว่า เสียงเงียบ ที่อยู่ในหลักในธรรมเนี่ย น่าจะช่วย ชี้ทางออกที่สาม ให้แก่สังคมที่ ดูเหมือนจะทะเลาะกันแทบทุกเรื่อง โดยใช้หลักคิดง่ายๆว่า ทุกปัญหามันต้องมีทางออกที่ดีขึ้น ขอแต่มีคนที่มีใจอยู่ตรงกลาง ช่วยคิด ถ้าเอาความ เห็นของฝ่ายที่หนึ่ง เป็นฐานเป็นทฤษฎี เอาความเห็นขัดแย้งตรงข้าม เป็น ฝ่ายต่อต้านทฤษฎี ทางออก คือ การสังเคราะห์ ให้เห็นแนวทางที่สาม ซินเทซิส สังคมที่จะให้แนวทางที่เป็น บทสังเคราะห์ของทุกปัญหาที่ขัดแย้งกัน นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ จะทำให้สังคมค่อยๆค่อยๆก้าวข้าม การยึดมั่นถือมั่นในแต่ละความเห็น ของแต่ละฝ่ายออกไปผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ไปขัดแย้งกันอีก
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็ต่อไปอีก ใน ยุคสมัยของ พระบรม ชนกนาถ เรามีท่าน
ครับ
ที่มี จะเรียกว่าพลังของบารมีที่ท่านสั่งสมมา ชี้ทางออกให้
ครับ
ไม่ว่าในวันมหาวิปโยค
ใช่ครับ
ไม่ว่าสิบหกตุไม่ว่าเท่าไหร่เก้าตุหกตุลา ไม่ว่าพฤษภาธมิฬ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ไม่มี พระราชาประเทศไหน จะทำได้ ไม่ต้องพูดถึงประธานาธิบดีนะ
ครับ
ซึ่งไม่ ไม่มีเวลาจะสร้างสมบารมีให้มากมายขนาดนั้น แต่พระราชาของประเทศไทยพระองค์นั้น ท่านทำได้ ผมกราบขออภัย ท่านพลตรีจำลอง เป็นผู้หนึ่ง ที่ น้อมรับการชี้ทางออกของท่าน
ครับ
แล้วประเทศไทยก็ผ่านพ้นวิกฤตสงครามกลางเมืองนองเลือดโดยใช้ ประชาชน เข้าปะทะกัน ดูเถอะ อย่างเนี้ย ผมคิดว่าวันนี้ เรา อาจจะต้องหาทางออกอะไรสำหรับปัญหาเหล่านี้
ครับ
แม้เริ่มจากเล็กๆเรื่องของ คนจอมพลังกับระบบผู้ทรงประสิทธิภาพ ที่ขัดแย้งกันอยู่มันต้องมีทางออก ไม่ใช่ให้ทะเลาะกันอยู่อย่างนี้แล้วก็สาดโคลนใส่กัน เลยไม่มีใครดีสักคนเลย ไม่เหลือคนดีในสังคม ถูกไหมครับ ก็ผมก็คิดแบบนี้
ครับ
จะว่า ผิดถูกผมก็ยังไม่รู้นะสำหรับผม ปฏิบัติตัวเองก็คือพยายามหาทางสายกลาง พยายามหาทางออกที่สาม ให้กับการทำงานของผมเองเสมอ จะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างแต่ผมก็เลี่ยง การเข้าไป เป็น บริวารของฝ่ายขัดแย้ง ทุกฝ่ายทุกครั้งมาได้โดยตลอด
ครับ
ครับผม